ไหลไหล
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำเมนูข้าวหมูแดงนะคะ จะลองทำให้ฝรั่งพ่อลูกทานดูนะคะ จะใช้ผงหมักหมูแดงนะคะของยี่ห้อโลโบนะคะ ค่ะก็จะนำหมูแดงนะคะ มา นำผงหมูแดงนะคะมาละลายกับน้ำนะคะ คนให้ผงหมักหมูแดงนะคะละลายนะคะ ค่ะพอเริ่มละลายแล้วนะคะ ก็นำหมูแดงนะคะ มา หมักในน้ำเลยนะคะ ในน้ำที่เราละลายผงหมูแดงไว้นะคะ ค่ะพอได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็หมักทิ้งไว้อย่างน้อยนะคะ 8 ชั่วโมงนะคะ หรือใครจะหมักข้ามคืนก็ยิ่งดีนะคะ
สวัสดีครับ
เอาปักมา
Looking good. All for me.
นี่
Allemaal voor mij. Allemaal voor mij. All for me.
ลูกัสอยู่ข้างนอกนะคะ เล่นอยู่ที่สนามเด็กเล่น ลูกัสยัง เดี๋ยว ให้คุณพ่อชิมก่อน ลิซ่าชิมไหมลูก อ่ะ หยิบมาค่ะ หยิบมาชิ้นหนึ่ง
Hey. Hoe heb je? Yep.
อร่อยไหม เดี๋ยวก่อนเอาให้ลิซ่าด้วยหน่อย
Chef chef.
ให้ลิซ่าหน่อยป๊าป๊าให้ลิซ่าด้วยแซ่บบ่ลิซ่าแซ่บบ่ลิซ่าลิซ่าเอาแซ่บบ่ลิซ่าแซ่บบ่เอาพอแล้วพอแล้วอันเดียวพอค่ะเดี๋ยวไปให้พี่ลูกัสด้วยลูกเนาะพี่ลูกัสก็ชอบกินลิซ่าไหมเอาชิ้นนี้ของหนูไปกิน เดี๋ยวแม่เอาไปเก็บก่อนเอากระดาษออกมานี่เดี๋ยวเอากระดาษออกให้ค่ะเอากระดาษออกไหมไม่เป็นไรหรอกเนาะกิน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 อ้ามอ้ามอ้ามแล้วอ้ามอ้ามลิซ่า ซ้ำมาป้อนแม่ ป้อน ค่ะสำหรับหมูแดงของเรานะคะตั้งหมักมาตั้งแต่ตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็จะ5 โมงแล้วนะคะ ก็ได้ที่แล้วนะคะ แดงมากเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะเอาไปอบนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับน้ำราดหมูแดงนะคะ ก็จะใช้เป็นแบบซองแบบนี้เลยนะคะ ก็แค่ ใส่น้ำนะคะ แล้วก็ตั้งไฟนะคะ กลับมาแล้ว กลับมาจากเล่นแล้ว สวัสดีครับยังลูกสวัสดีครับก่อนลูกครับ
สวัสดีครับ
<laughs> มีปลูกแฟน ชิมดู เดี๋ยว ชิมเฮีย
Nee,
อร่อย ไหม
ik wil dit eerst eraf. Nee.
อร่อยใช่ไหม แซ่บบอ
Heb
แซ่บอยู่
you?
แซ่บอยู่ครับ
C'est pas.
แซ่บอยู่
C'est you.
แซ่บหลายหลาย แซ่บหลายหลาย
Blij.
<laughs> ตอนนี้กำลังอบหมูแดง เดี๋ยวทำหมูแดง
Mama.
เคฟนิดเคฟนิดโอเค
Kijk.
ค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับหมูแดงของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นแล้วก็ แต่งจานกันเลยนะคะ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Beautiful surprise food.
ยา
Beautiful.
ครั้งแรกกับการทำข้าวหมูแดงให้กับฝรั่งกินนะคะ
En mama aan groot voor jou. Ik geef alleen komkommer even.
Heel goed, heel goed gelukt.
Wat heel goed gelukt.
Het vlees.
<laughs> อ่ะปัก เป็นไงคะ
Ik vind chipjes ook lekker, maar ik ga het gewoon opeten.
Je bent niet zo lekker, maar
Ja, ik ga het gewoon opeten.
ja, dat is netjes. Dat is goed voor jou.
Kijk, nou doe ik knoeien, zie je dat?
En jij ook.
Oh ja?
Zie je?
Nee, helemaal niks, meneer.
Nou, je ziet.
Nee, ja.
Kijk, die knoeit.
En dat was al. Nee, jij maar dat is niet knoeien. Dat is wat daar ligt, meneer. Eten.
En dat is ook knoeien.
Klaar. Eet.
ข้าวเปล่า
Nou heb ik geknoeid. <laughs>
Huh?
อืม
Heb jij nou geknoeid?
ลิซ่ากินข้าวเปล่าลิซ่าไม่กินหมูแดง
Mijn lippen op elkaar eten.
Lekker. Toch wel. Gelukkig kan papa wel eten.
En ik ook. Maar niet.
Dat is hartstikke lekker, man.
Gelukkig.
Gelukkig zijn de komkommers weg. Gelukkig.
ลูกัส gelukkig heb komkommer เหรอลูกัส <laughs> ลูกัสไม่ค่อยชอบลูกัสบอกว่าโชคดีที่ยังมีแตงกวาเหรอ
Komkommer. 99% water.
Echt?
Ja.
Is dat van water gemaakt?
Er zit heel veel vocht in, ja. De komkommer bestaat van 99% uit water.
Veel water.
Is dat spicy?
Nee. Dat is lekker.
Wat is dat?
Saus. Zoete, zoete saus. In één keer in je mond, samen proeven. En lekker? Nee.
Is dat dezelfde?
Nee.
Is die spicy?
Nee. Nou, zitten. <laughs> Ja. Oh. <laughs> Zitten.
<laughs> Het is zo een beetje koud.
Even wennen. <laughs> Is het zo?
<laughs> Zo een beetje koud.
Is het pepper?
Zo een beetje koud.
Nee, papa vindt ze wel leuk.
Is pepper?
ลิซ่าลิซ่า
<laughs> Rustig, rustig met Lisa. <laughs> Rustig met Lisa. Lucas, niet springen. Rustig met Lisa.
ลิซ่า
Ik wil bij jou.
หนาวไหมลูก
En dan
เอ้า
moeten we Lisa in de gaten houden.
Op.
โอ้
Foutje.
โอ้ปอบดัก
Papa! Papa! Ik wil ook eens. Ik wil ook eens. Ik wil ook eens.
<laughs> Hey. Scheelt hoor, daar hier in het zonnetje.
โอ้ยลูกกัดลูกกัดย่าเห็ด ค่ะสำหรับคลิปนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
เล่นน้ำมาแล้วก็หิว หิวแล้วครับ
สวัสดีครับ
ฝากก่อนฝากอะไรฝากอะไร ฝากอะไรบ้าง
ไลค์กดแชร์ กด subscribe
ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย